ใครคือคนดีมีค่า อาจแค่คนธรรมดาฟ้าส่ง เมื่อเกิดบรรเจิดบรรจง ยืนยงเพราะคุณความดี
วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นวันที่ชาวธรรมศาสตร์ถือเป็นวันปรีดี วันของผู้ก่อตั้งและผู้ประศาสน์การ มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง บทบาทของท่านอาจารย์ปรีดีมีมากมาย และสิ่งที่ทำให้อาจารย์ปรีดีเป็นสามัญชนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องของตำแหน่ง หน้าที่และเกียรติยศเท่านั้น แต่คือการที่ท่านรับใช้ทุ่มเทให้กับชาติบ้านเมืองมาตลอดชั่วชีวิต โดยเชื่อมั่นว่าผลของการก่อสร้างไว้ดีแล้วย่อมไม่สูญหาย ท่านจึงไม่เป็นเพียงแต่เป็นแบบอย่างของความภาคภูมิใจของชาวธรรมศาสตร์ทุกคน แต่รวมถึงสร้างประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติและสังคมโลก
อาจารย์ปรีดีเป็นคนที่ร่างประกาศคณะราษฎร ซึ่งในนั้นมีหลักหกประการว่าด้วยหลักการศึกษานะครับพูดถึงการจัดการศึกษาให้ราษฎรอย่างเต็มที่ก่อนเป็นการปกครองเนี่ยอาจารย์ปรีดีเคยเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายในโรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับสอนทั้งวิชาหุ้นส่วนกฎหมายของประเทศแผนกคดีบุคคลและวิชาใหม่อย่างกฎหมายปกครองนอกจากการที่อาจารย์ปรีดีสอนกฎหมายในโรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรมแล้วเนี่ยนะครับท่านยังรู้สึกว่าอยากจะให้สิ่งที่เป็นคำสอนของท่านเนี่ยแพร่หลายกว้างของออกไปนะครับอาจารย์ปรีดียังได้ออกหนังสือนะครับชื่อนิติสารนะครับเป็นหนังสือที่ว่าด้วยกฎหมายและเศรษฐศาสตร์นะครับมีทั้งตัวที่เป็นกฎหมายประชุมกฎหมายไทย เป็นทั้งที่เป็นคำบรรยายของท่านในโรงเรียนกฎหมายและคำบรรยายของผู้สอนท่านอื่นในโรงเรียนกฎหมายนะครับนิติสารของอาจารย์ปรีดีเนี่ยออกก่อนเป็นการปกครองถึงสี่ปีนะครับแล้วก็ยังออกเรื่อยมาจนหลังเป็นการปกครองเมื่อเราตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองแล้วนะครับอาจารย์ปรีดีก็ยกกิจการของโรงพิมพ์นิติสารเนี่ยให้กับธรรมศาสตร์ซึ่งต่อมาเนี่ยโรงพิมพ์ของธรรมศาสตร์เนี่ยก็ได้รับกิจการของโรงพิมพ์นิติสารมานะครับปัจจุบันนี้ถ้าท่านมาเยี่ยมชมที่ตึกโดมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็จะเห็นว่ามีแท่นพิมพ์ของโรงพิมพ์นิติสารเนี่ยตั้งอยู่ที่หอเกียรติยศซึ่งเป็นอันที่เรารับมาจากโรงพิมพ์นิติสารของอาจารย์ปรีดีและเราเชื่อกันว่าแท่นพิมพ์นี้เป็นแท่นพิมพ์ที่ใช้พิมพ์ประกาศคณะราษฎรเมื่อตอนเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ด้วย
พนมยงค์
นอกจากการตั้งมหาวิทยาลัย Thammasat ของอาจารย์ปรีดีแล้วนะครับอาจารย์ปรีดียังทำอะไรอีกหลายต่อหลายอย่างให้กับประเทศนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ปรีดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผลงานสำคัญของท่านเนี่ยในแต่ละกระทรวงก็มีหลายต่อหลายประการนะครับเช่นตอนอยู่มหาดไทยท่านออกพระราชบัญญัติว่าด้วยการปกครองแบบเทศบาลนะครับตอนอยู่กระทรวงการคลังท่านออกประมวลกฎหมายรัษฎากรนะครับที่เรามีการเก็บภาษีแบบปัจจุบันเนี่ยตอนอยู่กระทรวงการต่างประเทศผลงานสำคัญของท่านคือการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับต่างประเทศนะครับทำให้เราได้สิ่งที่เรียกว่าสิทธิสภาพนอกเขตเนี่ยยกเลิกไปได้ได้เอกราชทางการศาลกลับคืนมาเมื่อตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับท่านยังดำรงตำแหน่งผู้ประสาทการของมหาวิทยาลัยวิชา Thammasat ร์และการเมืองอยู่ด้วยนอกไปจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จใหม่ๆนะครับอาจารย์ปรีดียังเป็นคนแรกนะครับที่เป็นเลขาธิการของสภาผู้แทนราษฎรการปกครองในระบอบประชาธิปไตยผ่านรัฐสภาเนี่ยอาจารย์ปรีดีก็เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญมากแน่นอนเราไม่ต้องพูดถึงการที่ท่านเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกหลังเป็นการปกครองนะครับหลังจากนั้นท่านยังได้เป็นนายกรัฐมนตรี ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนอกจากอาจารย์ปรีดีเนี่ยจะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของรัชกาลที่แปดแล้วนะครับอาจารย์ปรีดียังเป็นหัวหน้าขบวนการเสรีไทยนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาเอกราชของไทยไว้ไม่ให้เราตกเป็นประเทศผู้แพ้สงครามนะครับเหล่านี้เนี่ยเป็นคุณูปการสำคัญที่อาจารย์ปรีดีทำไว้นะครับทั้งในด้านประชาธิปไตยด้านเอกราชด้านเศรษฐกิจผ่านการวางเข้าโครงการเศรษฐกิจนะครับด้านสิทธิเสรีภาพผ่านการออกกฎหมายต่างๆความเสมอภาคความเท่าเทียมกันและแน่นอนคือเรื่องการศึกษาสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เมื่ออาจารย์ปรีดีมีชาตการครบร้อยปีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับองค์การยูเนสโกเนี่ยได้ยกย่องอาจารย์ปรีดีให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในวาระร้อยปีชาตการนะครับซึ่งอันนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เรา ยกย่องอาจารย์ปรีดีแล้วก็เชิดชูเกียรติอาจารย์ปรีดีไม่เฉพาะในประเทศนะครับแต่ยังในระดับนานาชาติด้วย สำหรับการตั้งมหาวิทยาลัยวิชา Thammasat ร์และการเมืองของอาจารย์ปรีดีนะครับไม่เพียงแต่ท่านจะสอนให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ในทางกฎหมายในทางเศรษฐกิจในทางการเมืองการปกครองเพื่อเจริญก้าวหน้าในการรับราชการหรือประกอบอาชีพเท่านั้นนะครับอาจารย์ปรีดียังปลูกฝังให้ชาว Thammasat ร์เนี่ยมีจิตวิญญาณที่นึกถึงความเจริญก้าวหน้าของสังคมความยุติธรรมในสังคมความเท่าเทียมกันของราษฎรนะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎรทีเดียวนะครับท่านเคยพูดไว้ว่าท่านเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยไม่ใช่เพื่อการเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินจากคนเดียวนะครับมาเป็นหลายคนแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยเพื่อความสุขสมบูรณ์ของประชาชนอันนี้นะครับเป็นจิตวิญญาณสำคัญที่ชาว Thammasat ร์เนี่ยระลึกถึงเสมอนะครับจนเมื่อก่อตั้ง Thammasat ร์มาได้ประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยนะครับศรีบูรพาถึงเคยเขียนบทความนะครับมองนักศึกษามทกด้วยแว่นขาวเนี่ยพูดถึงว่าชาว Thammasat ร์เนี่ยนะครับรักมหาวิทยาลัยของเขาไม่ใช่เพราะสอนให้รักแต่ตัวเองนะครับแต่มหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยยังมีธาตุบางอย่างที่สอนให้รู้จักรักคนอื่นด้วยทำนองนี้เนี่ยนะครับซึ่งทีหลังเนี่ยเราก็มาสรุปเป็นคำขวัญที่บอกว่าฉันรัก Thammasat ร์เพราะ Thammasat ร์สอนให้ฉันรักประชาชนโยงมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย Thammasat ร์ก็ไม่ได้ดูแลเฉพาะนักศึกษา Thammasat ร์หรือชาว Thammasat ร์เท่านั้นนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดเนี่ย Thammasat ร์ก็ได้ก่อตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับที่ดูแลประชาชนเพื่อให้การรักษาพยาบาลเป็นไปได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงทีเพื่อตอบสนองจิตวิญญาณของ Thammasat ร์เหล่านี้ให้ยังคงอยู่ต่อไป
ปรีดี พนมยงค์ประดับไว้ในใจชน